การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ฝ่ายค้านได้ค่อนข้างหลายดอกนะครับคือกล้วยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ได้ตำหนิได้วิจารณ์วิพากษ์รัฐบาลอย่างเต็มที่
ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาก็ออกมาปะฉะดะสาวหมัดใส่คุณประยุทธ์เองเนี่ยคือถ้าเราดูมองกันจริงๆคือมันก็อาจจะมีนัยยะหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดเงื่อนไขของการต่อรองกันขึ้นได้ค่ะ
เคสเล่นการเมืองในสภาเนี่ยหรือเรื่องกบฏล้มประยุทธ์เนี่ยก็มีมาตั้งแต่ซักฟอกครั้งที่3แล้วนะฮะที่นำโดยทางผู้กองธรรมนัสเนี่ย
อืม
ทีนี้พอมาครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ผู้กองธรรมนัสหรอกครับผมเชื่อว่าจริงๆมี นักการเมืองอีกหลายพรรคเลยนะฮะเขาก็มองว่ารัฐบาลตอนนี้เนี่ยเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการศุกร์เสวนานะครับวันนี้พบกับผมจอร์จวราวิชิตมณีมาทำหน้าที่แทนพี่วีวีรศักดิ์อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็จะมาคุยวิเคราะห์กัน3ท่านนะครับมีพี่แม็กพี่จอยแล้วก็พี่พอยต์นะครับสวัสดีครับทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับวันนี้น่าจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นสงครามครั้งสุดท้ายนะแต่บางคนบอกเป็นการแจกกล้วยเครือสุดท้ายครับ พี่แม็กตกลงเป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่เขาหลอกๆกันหรือว่าเขาเอาไว้เป็นเวทีแจกกล้วยครับพี่แม็กครับ
คือมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างครับพี่จอร์จ คือพูดว่าเป็นสงครามครั้งสุดท้ายเนี่ยมันดู อลังการดูยิ่งใหญ่แต่เนื้อในเนี่ยมันอาจจะมีการต่อรองอะไรกันหนักมากกว่าเดิมก็ได้ใช่ไหมครับ ก็ดูได้จาก รายชื่อของนายกและก็10รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายรวมเป็น11คนเนี่ยคือมันเบี้ยหัวแตกมากค่อนข้างเบี้ยหัวแตกถ้าจะโฟกัสล้มเฉพาะนายกเนี่ย พลเอกประยุทธ์คนเดียวอยู่หมัด แต่ทีนี้เนี่ยฝ่ายค้านเลือกกระจายเป้าไป10กว่าคนอย่างเงี้ยคือน้ำหนักมันก็กระจัดกระจายแล้วก็ผมก็คิดว่าสุดท้ายก็อาจจะล้มรัฐบาลได้ค่อนข้างลำบากกัน
ถ้าล้มไม่ได้แล้วถ้างั้นเขาต้องการอะไรพี่แม็ก เราหลอกด่าฟรีผ่านสภาอย่างนี้เหรอ
คือผมมองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ฝ่ายค้านได้ค่อนข้างหลายดอกนะครับคือกล้วยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ได้ตำหนิได้วิจารณ์วิพากษ์รัฐบาลอย่างเต็มที่ แล้วก็ขยี้จุดบอดจุดอ่อนแล้วก็ความล้มเหลวของรัฐบาลเพื่ออย่างน้อยเนี่ยเพื่อให้คนรู้สึกว่า อยากเปลี่ยนให้มีความหวังอื่นๆที่นอกจากรัฐบาลชุดนี้ที่อยู่มาจะ8ปีอยู่แล้วครับ
อาจจะมองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยนะกอบโกยคะแนนจากการทำหน้าที่ในสภาได้นะครับพี่จอยครับกล้วยเปลือกกล้วยเกลื่อนสภาเลยไหมครับพี่จอยคิดยัง
ใช่
นี่ก็
ไงฮะครั้งนี้ฮะ
แม่บ้านก็ทำความสะอาดกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs>
เออเออ
แล้วเดี๋ยวเขาไม่ต้องไปแจกในห้องน้ำแล้วใช่ไหมครับพี่จอยเดี๋ยวนี้เขาแจกกันซึ่งหน้าเลยใช่ไหม
เขาก็มีห้องทำงานส่วนตัวนะคะของสสของแต่ละพรรคเองอะค่ะซึ่งถ้าเกิดเขาจะไปแจกกันจริงๆเนี่ยการไปแจกในห้องส่วนตัวมันก็
เออ
ไม่มีใครรู้ใครเห็นนะคะเพราะว่าในห้องเองก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดถึงแม้ว่าจะมีกล้องในรอบๆพื้นที่ทางเดินอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม <laughs> อืมอืมอืม
หากถือถุงกระดาษเข้าไปถือกระเป๋าเข้าไปมันเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าในนั้นมันเอ็กซเรย์ไม่ได้อะค่ะแต่ทีนี้ในสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราก็ต้องมองถึง
ครับ ครับ
เงื่อนไขค่ะว่าการที่จะให้มีเงื่อนไขที่นำไปสู่การแจกกล้วยหรือการให้ผลประโยชน์กันนั้นเนี่ยมัน ดูเดือดกันขนาดไหนยังไงเพราะอย่างที่ทราบค่ะเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ยที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาก็ออกมาปะฉะดะสาวหมัดใส่คุณประยุทธ์เองเนี่ยคือถ้าเราดูมองกันจริงๆคือมันก็อาจจะมีนัยยะหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดเงื่อนไขของการต่อรองกันขึ้นได้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเสียงการมีเสียงของกลุ่มของคุณธรรมนัสเองในพรรค
อืม
เศรษฐกิจไทย 17 เสียงแล้วก็ในส่วนของกลุ่ม 16 ซึ่งเป็นพรรคเล็กพรรคปัดเศษพรรค1เสียงอีกประมาณ16เสียงพอรวมกันแล้วเนี่ยมันก็ยังพอมีพลังถ้าไปรวมกับของพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยมันก็อาจจะทำให้กลายเป็น
อืม
ประเด็นที่อาจจะทำให้คะแนนไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายเนี่ยมันมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอย่าง ที่ผ่านมาในการอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ยคือสิ่งที่มันจะวัดได้ความไว้วางใจเนี่ยถึงแม้มันจะเสียงมันจะไม่ถึงอะค่ะ
อืม
แต่รัฐบาลเนี่ย ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเสียหน้าไม่ได้เหมือนกันใครจะได้คะแนน ไม่ไว้วางใจ หรือไว้วางใจมันเป็นที่โหลเนี่ยอันเนี้ยมันจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วแหละ
อืม
ว่าจะจัดยังไงคือในส่วนที่ของการประคองเสียงเพื่อไม่ให้ตัวเองได้คะแนนที่โหลเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่อาจจะนำไปสู่ของการให้ผลประโยชน์หรือการแจกกล้วยกันก็ได้ในอนาคตค่ะ
อืมคือไม่ถึงขั้นคว่ำหรอกแต่ว่าหนีที่โหล แต่ว่าพี่จอร์จที่โหล3
อาจจะประมาณนี้
ปีที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยรับผิดชอบเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะ
ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จากการอภิปราย
ค่ะแต่ว่าครั้งนี้มันก็ต้องมองอะค่ะเพราะว่ามันเป็นถึงแม้จะเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายสงครามครั้งสุดท้ายของฝ่ายค้านก็จริงแต่มันก็เป็นยกสุดท้ายของรัฐบาลเองเหมือนกันที่จะโกยคะแนน
อืม
สร้างผลงานหรือทำอะไรให้ประชาชนเห็นในเชิงประจักษ์ว่าในการเลือกตั้งสมัยหน้าถ้าฉันกลับมาฉัน จะทำอะไรให้คุณบ้าง
อืมอืมอืม
คือมันเป็นเงื่อนไขที่แต่ละฝั่งคือมันก็ต้องมองค่ะเพื่อที่จะได้รับคะแนนนิยมหรือประโยชน์ทางการเมืองในอนาคตในการเลือกตั้ง
อืม อืมครับพี่พอยมองยังไงครับคือผมว่ามันมีสองมุมบางคนก็บอกว่าถ้าครั้งนี้มันเป็นการแสดงตัวตนครั้งสุดท้ายของบรรดาพรรคที่อยากจะรู้สึกว่าแสดงว่าอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลเพื่อหวัง
ครับ
คะแนนเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไปทำแบบนั้นเนี่ย ตำแหน่งการต่อรองผลประโยชน์คุณก็จะไม่ได้ไงนึกออกไหมเหมือนเขาต้องเลือกอะว่าเขาจะร่วมรัฐบาลต่อไปได้ผลประโยชน์อะไรที่มันยังเหลืออยู่รัฐมนตรี2เก้าอี้ที่ยังว่างอยู่แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาไม่กอบโกยคะแนนจากการโหวตสวนให้ดูเพราะเขาขู่มาหลายครั้งแล้วนะแล้วเขาไม่เคยทำจริงเลยนะพี่พลอยมองยังไงฮะ
ครับ ครับก็จริงๆเคสเล่นการเมืองในสภาเนี่ยหรือเรื่องกบฏล้มประยุทธ์เนี่ยก็มีมาตั้งแต่ซักฟอกครั้งที่3แล้วนะฮะที่นำโดยทางผู้กองธรรมนัสเนี่ย
อืม
ทีนี้พอมาครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ผู้กองธรรมนัสหรอกครับผมเชื่อว่าจริงๆมี นักการเมืองอีกหลายพรรคเลยนะฮะเขาก็มองว่ารัฐบาลตอนนี้เนี่ยเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับอย่างที่พี่จอร์จบอกว่ามีเก้าอี้รัฐมนตรีเหลือ2เก้าอี้นะฮะแต่ข้อจริงนักการเมืองเนี่ยไม่มีใครเขาอยากจะมาเป็นรัฐมนตรีอีกแค่3เดือน4เดือนหรือ
อ่า
5-6 เดือนแค่นี้หรอกครับมันระยะสั้นๆแล้วก็
เอ้ยอัน พี่พอยอันนี้ผมเถียงนิดนึงนะผมเถียงนิดนึงผมคุยกับอาจารย์สุขุมหลายรอบนะอาจารย์สุขุมแกเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่ยุคพลเอกเปรมใช่ไหมแกผ่านคนมาเยอะนะแกจะเล่าเรื่องโจ๊กให้ผมฟังตลอดว่าคุณถ้าคุณไม่อยากเป็นเหรอบางคนก็บอกอาทิตย์เดียวก็เอาแล้วมันถูกจารึกไว้ตลอดชีวิตนะอดีตรัฐมนตรีนะครับพี่พอยนี่รัฐบาลเหลือตั้งหลายเดือนนะมันเอาไปสามารถไปเรียกเป็นคะแนนเสียงในทางการเมืองกลับมาก็ได้นะถ้าเขาจะเอาอ่ะ
ครับ ครับ ผมว่าถ้าเกิดเป็นนักการเมืองสมัยก่อนผมไม่รู้นะแต่นักการเมืองสมัยเนี้ยแน่นอนว่าเข้าไปเนี่ยถ้าเข้าไปเป็นแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยมันไม่สามารถไป control หรืออะไรได้เลยเพราะว่า
อืม
งบ ก็จะผ่านไปแล้วหรือ
อ่า
การบริหารจัดการอะไรต่างๆคือมันผ่านไปแล้วอ่ะเข้าไปตอนนี้เขาเรียกว่าเข้าไปเหมือนกลางเทอมแล้วเข้าไปเหมือนมีแค่ตำแหน่งมีชื่อเฉยๆ
อืม
ซึ่งเอาตามความเป็นจริงรัฐบาลผสม20กว่าพรรคเนี่ยของครม.นี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเอกภาพที่แบบใครเข้าไปทำงาน10วัน 11วันแต่ว่าพรรคพวกเดียวกันหมดรัฐมนตรีช่วยก็เป็นพรรคเดียวกันอะไรเดียวกันมันก็ช่วยกันได้แต่นี่คือกระทรวงหนึ่งรัฐมนตรีมาจาก3พรรคเลยนะฮะมัน
อืม อืม อืม
ไม่ cover กันอย่างแน่นอนนะครับผมก็ยังเชื่อว่าในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วคนมองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้ามากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ในส่วนของ กบฏล้มประยุทธ์ภาค2เนี่ยแน่นอนในทางการเมืองเราก็ทำกันไปเพื่อหวังผลประโยชน์ครั้งหน้าแต่ทีนี้เนี่ยในศึกซักฟอกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังมีคนสนใจประเด็นหรือว่าหมัดเด็ดหมัดน็อกรัฐบาลเนี่ยมันจะมีเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าในศึกซักฟอกหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทางก้าวไกลเนี่ยเวลาเขาอภิปรายเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงโดยตลอดโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียหรือ
อืม
ขึ้นเทรนด์ Twitter โดยตลอดนะฮะซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับที่เป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่พอสมควรเกี่ยวกับ ประเด็นเรื่องการค้ามนุษย์นะฮะที่ทางพลตำรวจตรีปวีณออกมา
อืม
เรียกว่าให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศแล้วก็ทางพรรคก้าวไกลเอามาขยายผลต่อจะมีการขยายผลอีกครั้งในครั้งนี้แล้วก็จะมีการ ลึกเจาะลึกมากกว่าเดิมด้วยแต่ว่าในรายละเอียดก็ต้องไปรอดูในศึกซักฟอกกับอีกเรื่องนึงก็คือคดี
อืม
เหมืองทองอัครานะฮะที่ตอนนี้เนี่ยก็เงียบซาลงไปแล้วแล้วก็เมื่อตอนต้นปี65เนี่ยคิงเกสเนี่ยเขาทำหนังสือแจ้ง กลต.ของออสเตรเลียนะฮะว่า จะมาเปิดเหมืองทองในไทยอีกครั้งนั่นหมายความว่า คิงเกสแจ้งกลต.ออสเตรเลียว่าจะเปิดนั่นหมายความว่าไทยเนี่ยจะต้องรับรู้อยู่แล้วว่าคดีนี้เนี่ยมันถูกวางเพิกเฉยไปแล้วประเด็นก็คือจะกลับมาเปิดได้อีกยังไงในเมื่อคดียังค้างอยู่ในชั้นอนุญาโตตรงนี้เนี่ยทางก้าวไกลเขาก็มีข้อมูลเช่นกันครับผมก็มี2เรื่องหลักๆที่ต้องจับตาในซักฟอก
ครับ ว่าแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันโดยการเปิดให้เขากลับมาทำเหมืองและเรื่องราวที่ฟ้องร้อง
ใช่
ที่คสช.ไปสั่งปิดก็จะได้แลกยื่นหมูยื่นแมวกันตรงเนี้ยฝ่ายค้านจะเอามาขยี้แน่นอนโดยเฉพาะก้าวไกล